สวัสดีครับ C2M P O S นะครับ ก็วันนี้จะมา ให้ดูว่า เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ แบบริบบอนนะครับ ใช้หมึกนะครับ เป็นตัวที่ใช้หมึก ดูเราดูหมึกข้างในกัน นะครับ นี่คือจะเป็นหมึกนะครับ เป็นก้อนหมึกนะครับ เป็นกระดาษหมึก นะครับ นี่ลองพิมพ์แล้ว ก็สามารถที่จะใช้พิมพ์ผ่านโปรแกรม C ทู เอ็ม ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีเป็นสามแถวนะครับ หมึกคมชัดนะครับ ให้ดูว่า จะให้ดูว่าการพิมพ์แบบ บาร์โค้ดแบบสั้นๆนะครับ ก็คือ เลขสองนะฮะนี่เลขสองเดียวๆกับบาร์โค้ดแบบยาวๆที่มีการผสมกันระหว่างตัวเลขกับ ตัวภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์กันดูนะครับพิมพ์เอาแบบ เลขสั้นๆกันเลขสองนะครับ สักสาม นะครับ เดี๋ยวมาลองยิงกันดูนะฮะเห็นเส้นคมชัดดีใช่ไหมครับเป็นเส้น เป็นแท่งเป็นแท่งเลยใช่ไหมครับบาร์โค้ด นะครับ ตัวนี้ถ้าเห็นเป็นแท่งแบบนี้ยิงคือยิงติดง่ายมากนะครับ ยิงติดง่ายมาก นะ อืมครับตัวนี้ นะครับพิมพ์ออกมาก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาลอง บาร์โค้ดแบบ ตัวเลขผสม ภาษาอังกฤษนะครับ คือก็คือว่า แท่งบาร์โค้ดมันจะยาวแล้วมันจะเยอะเห็นไหมฮะยาวแล้วเยอะด้วย นะครับ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนเดี๋ยวลองพิมพ์ดู นะครับ ลองดู ตัวนี้ นะครับ อ่า นะครับอืมตัวเลขผสมอังกฤษ นะครับ ก็คือว่า มัน มัน สามารถมีความสามารถที่จะทำให้หมึกคมชัดนะครับ ทำให้บาร์โค้ดเนี่ยคมคมและชัดนะครับ สำหรับขายปลีกนะครับให้ตัวเลขเป็นใช้ตัวเลขก็พอนะครับตัวเลขหลักเดียวสองหลักสามหลักอ่า มีสินค้าพันชิ้นก็ สามสี่ หลักได้นะครับ มันก็จะมีบัตรแท่งน้อยก็ยิงง่ายพิมพ์ออกง่ายนะครับ ร้านส่งร้าน ร้านที่ผลิตสินค้านะครับไม่อยากให้บาร์โค้ดซ้ำกับสินค้าที่อื่นๆก็ ตัวเลขผสมกับ ภาษาอังกฤษนะครับใช้ ตัวนี้ได้เลยริบบอนนะครับพิมพ์จะพิมพ์เท่าไหร่ก็ ปั๊มออกมาได้เลยนะครับได้เยอะ โอเคครับตัวนี้มาใหม่